ครับวันนี้บรรยากาศที่ สำนักงานวินเนอร์ที่สระแก้วก็คึกคักเป็นพิเศษครับเพราะว่ามีพี่น้องชาวกัมพูชา นักธุรกิจทั้งนั้นแหละครับล้วนๆเลยได้เข้ามาฟังคำบรรยายในเรื่องของ สุขภาพคนและก็สุขภาพของพืชนะครับ ตอนนี้ฮะมาฟังกัน ครับนี่คือบรรยากาศ เอายาหม่องนาโนด้วยนะยาหม่องนาโนด้วย ถ่ายบรรยากาศนิดนึง
ต้องเขียน upline มา
อืมนะครับ บรรยากาศโอ้ทีมคุณปฏิพัฒน์ นะครับเนี่ย
วิดีโออาจารย์
อ่ะวิดีโอวิดีโอครับอ่าเก็บบรรยากาศนิดหนึ่งในระดับผู้นำงั้นเลยครับผู้นำ นะครับ
อันนี้เป็นผู้นำใหญ่ในกัมพูชา
ผู้นำใหญ่ผู้นำใหญ่นะครับจากทางกัมพูชาครับอ่ายกไม้ยกมือหน่อยโอเคครับเยี่ยมเลยครับนี่ทีมงานคุณส้มนะครับ ทำให้บรรยากาศที่สำนักงานสระแก้วคึกคักเป็นพิเศษวันนี้นะครับมีการสมัครเป็นสมาชิก
เมื่อกี้ตำรวจเข้ามาถามอาจารย์ตำรวจ
ว่าทำอะไร
คนมาเยอะจัง
อ๋อเขากลัวจะเป็น เล่นไฮโลกันอะไร อ่า ครับอ่าเอาตรงไหนสงสัยถามนะครับถามได้เลยถามได้เลยจะถามเรื่องอะไรทั้งข้อมูลทั้งเกี่ยวกับการทำธุรกิจ